เอาพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้เรามาเปิบพิสดาร หอยโขงโขงโขง จิ้มมดแดงครับ หอยโขงจิ้มมดแดงสดๆเลยครับพี่น้องนี่ งุ่มมากมื้อเช้านี่ครับ หอยโขงจากสะเดา กินอยู่สะเดานี่แหละสงขลานี่แหละพี่น้องนี่ งุ่มมาแล้วมื้อเช้านี่ เขาเจ้าว่าอู้กินโหดคัก นี่ครับ หอยโขงธรรมชาติได้พี่น้องนี่ งุ่มมาจากปุ่นกลางสวนยางพุ่น ครับ นี่ กลางสวนยางอีหลีเด้พี่ เบิ่งหมดไตงงๆหมดแดมหมดดำหน่อยปุ่น ในป่าในดงดู ไตงงๆอยู่พุ่น หมดทั้งปวกดอกนี่ปวกเด้นี่ นี่ครับ ไตงงๆอยู่พุ่นพุ่น ไตหลายพุ่น ไปละ พุ่นพุ่น กองทัพปวก พุ่น พุ่นครับ หลายแห้ง นี่คือปลาอุดมสมบูรณ์ของแท้ นี่ ขาบไข่บ่ฝนสิตกบ่นี่ ครับป่ายางเพิ่น ป่ายาง ของแท้ ของแท้เลยนี่สงขลาครับ ป่ายางเทิงภูเขา นี่แต่ป่ายางอ่อยต่อย พี่น้อง เพิ่น ปลูกยางเทิงภูเขา โอ้ขันมาอยู่นี่แนว อยากแนวกินบ่อึดหลายมดแดงก็หลาย เนี่ยมื้อนี้เฮาสิมาจิ้มบักหอยนี่ละ กับมดแดงห้างพุ่นมื้อเช้านี่ แง่ไปแตกไปละ ไปละ เอาคือบ่เข้าไก่ พูดแล้วครับ โอ้มดแดงห้าง แง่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  แง่ใส่มดแดงแล้ว กินเลยบาดนี้มดแดงมันมาก่อหลายๆเลยกินเลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับห้างมดแดง พูน ห้างนั่นละ อยู่สูงเติบนี่ อยู่สูงเติบครับห้างอีกห้างหนึ่งห้างแล้ว เหลือห้างเดียวแหละครับห้างที่ซุ่มไปว่างั้น นี่เอามาเอามาเริ่ม วิธีการกิน เปิดพิสดารดาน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 ปุ๊บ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 ถูกมาพี่ บักหอยบานนี่ ต่อไปก็สิแกะบักหอยเลยครับพี่น้องนี่ เอาโอเค แกะบักหอย โอเคไหนจะเป็นหน่วยนี่ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องหน่วยนี่แหละ หน่วยนี้บ่เอา เอาหน่วยนี่ใหญ่ๆนี่ ใส่เบิ้งวัดกระแทกกันเบิ้งซ้ำกระปั่น เกือบซ้ำกระปั่นพี่น้อง หอยขุดโอ้หอยใหญ่คักกระดอกกระเดะ เรียกว่าบ้านเพื่อนอุดมสมบูรณ์ เอาวิธีครับนี่ แงะเข้าไปนี่ครับพี่น้อง นี่แงะปากมันเข้าไปนี่ วิธีการ โอ้ย นี่ นี่เอาฝาออกแล้วได้พี่น้องนี่ฝา แงะฝามันออกนี่ครับนี่ แงะฝามันออกแล้ว ทิ้งไป นี่ครับเหลือแต่นี่ข้างในมันนี่นี่ ตัวมันเอาแท่งเข้าไปนี่ งัดเข้าไป โอ้เดี๋ยวงัดเข้าไป โอ้มันคือออกยากเลยล่ะ พี่ครับโอ้ออกยากเด้นี่ เดี๋ยวหาวิธีกันได้ละ ออกแล้วพี่น้องนี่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  นี่ครับพี่น้องครับนี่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 โอ้นี่ครับ นี่ โอ้ก็ได้นี่ นี่พี่น้อง ออกมาแล้ว โอ้ทะลุเลยว่ะนี่ครับพี่น้องนี่ เขาก็ดึงออกมา เอาตัวหัวมันนี่ครับได้แล้วนี่ เอาตัวหัวบักหอยครับเอาตัวหัวมันเด้อนี่ นี่ครับนี่ อันหน่วยมันเขาก็ทิ่มไว้ เขาก็เอาตามันออกพี่น้องบานนี่ หาตามันออก นี่เอาขี้มันออกนี่ ขี้มันออกครับนี่ขี้มันออก ตามันก็อยู่พี่ข้างหน้าพี่พี่ตามันพี่น้องพี่ ตาหอยแข็งๆนี่นี่ ที่ตามออกก่อน โอ้ยนี่นี่ตามันครับนี่นี่ตามันออกทิม เรียบร้อย นี่ เบิด บานนี้ก็ นี่ครับมันจะเป็นรูปแบบนี้ครับพี่น้องนี่นี่ เป็นจังสีเด้อหอย มันนี่เขาก็จะเอาน้ำสะอาดล้างเทื่อนึงครับเอาน้ำสะอาดล้างเทื่อนึง เดี๋ยวให้มือกล้องไทยล้างให้มันสะอาดเด้อครับเดี๋ยวตอนล้างไม่ให้เห็นดอก แต่ว่าหากสิ เห็นตอนไทยเบื้องตอนจิ้มใส่ห้างมดแดงเอาตอนล้างเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหอยก่อนล้างหัวมันสะอาดก่อนเอาโอเค ล้างหอยก่อนไป นี่ครับพี่น้อง นี่ เขาได้หมดแล้วล้างสะอาดแล้วล้างสะอาดแล้วครับ นี่ ล้างสะอาดอย่างดีเลยนี่ครับนี่นี่สะอาดขาวจั๊วะนี่ไม่มียางแล้ว นี่ครับพี่น้องไม่มียางแล้ว เสียบบานนี่เฮ้า เสียบเข้าไปพี่น้องเสียบเด้ โอ้ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ เสียบแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่สิเสียบแล้วเดี๋ยวบานนี้เขาจะไปแง่ใส่ห้างมดแดงเลยพี่น้องแง่ใส่ห้างมดแดงแง่ใส่มดแดงปุ๊บให้มันกัดได้หลายแล้วเขาก็ขยำขยำขยำแล้วกินเลยครับพี่น้อง นี่แหละมันเป็นสุดยอดอาหารสุดยอดหากินอาหารชั้นสูงน้ำนี่ครับเพราะว่ามดแดงมันอยู่สูง โอเคไปเบิ้งครับพี่น้องครับไปตามมา ลุย ถึงเปล่า โอ้เดี๋ยวมาถึง โอ้ย บ่ถึงว่ะ อุ้ย โอ้โหครับพี่น้อง กัดเต็มเลยครับ กัดเต็มเลย นี่ กัดเต็มแล้ว กัดเต็มแล้ว โอเค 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 นี่สุกแล้ว สุดยอดแล้วพี่น้อง นี่ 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 นี่พี่น้อง เต็มเลย นี่ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ กินได้บาดนี่ เอา เฮาก็กำได้พี่น้อง กำ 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 กำปุ๊บ บีบ บีบ บีบนี่ บีบ เห็นบ่ บีบน้ำมันออกเลยครับพี่น้อง น้ำส้มมัน อู้ น้ำส้มหยดติ๊งๆ เลย นี่ครับ นี่ คันเฮา คันว่ายังว่ามันน้อยอยู่ก็ใส่อีกก็ได้ เดี๋ยวใส่ฮังมดแดงอีก คันว่ามันน้อย คันบ่พอใจ บีบไหม บ่พอใจดิ นี่ บีบ บีบครับพี่น้อง นี่ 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 มดแดงก็สิเต็มจังซี่ครับพี่น้องครับ เอาใส่มาอีกเทื่อนึง ให้มันเต็มๆ เลย โอ้ย อีหยังล่ะนี่ โอ้ มันคือหลายแต่มองนี่ โอ้โห โอ้ย มดแดงหลาย นี่ครับคุณ ใส่อีก ใส่อีกครับพี่น้อง โอ้ย อยู่มันอยู่นี่หว่า ใส่อีก ใส่อีกก่อน เอามา นี่บาดนี้กินแท้นะ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง แดงเจวาย ว้าย สุดยอดเลยว่ะ บีบ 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 บีบไว้ บีบไว้ นี่หลายกว่าเก่า บาดนี่ หลายกว่าเก่า เดี๋ยว เดี๋ยว ปั๊มมดแดงก่อนสิครับ มดแดงหลาย เต็มตัวเลย โอ้ย ก็สิได้กินมัน มันคือโหดแท้วะ อู้ย โหด โหด อ่ะ พี่น้อง ลุย บาดนี่ อีกเทื่อนึง อ่ะ มา เบิ่งใกล้ๆ เฮา นี่นะครับพี่น้อง ครับ อ่ะ อื้อหือ แหม ส้มขึ้นดังเลย อื้อหือ ฮะ หอมหอมกึดกึดกึด ส้มแซ่บ มดแดงเต็มเต็ม ส้มขึ้นดังเลยพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดเลยทีเดียว แซ่บ มากินไก่ หอยโข่งสะเดาสงขลาพี่น้อง อื้อหือ ครับ อื้อหือ สด แซ่บมดแดง สุดยอดเลยพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด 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 อีแซ่บแฮง เดี๋ยวเสียดายหมดหลายโพด กัดเต็ม อื้อหือ เอา คลิปนี้นะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ ก็อย่าลืมเนี่ย กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาด่าได้ เออ มาว่าได้ บ่แม่นด่า เดี๋ยวด่ากันเด้อ คอมเมนต์เข้ามาติชมได้พี่น้อง เพราะว่ามาถ่ายทำไกลเหลือเกิน สะเดาสงขลาพุ่น มาถ่ายทำไกล ยอมเสี่ยง กับมดแดง มดแดงก็ให้ เอา คลิปนี้แค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เยี่ยม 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 โอเค ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ